สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับเจเปิ้ลครับ เอฟ ซี เจเปิ้ลฝันแม่นเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ครับฝันเมื่อคืนฝันแบบด่วนครับ เป็น แม่ผ้าขาวว่าซั่นครับ เอฟ ซี เป็นแม่ผ้าขาวมาบอกเลขครับเนาะสิบอกตัวใดครับเพิ่นว่าสิให้รวยปีใหม่ครับงวดนี้ครับวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะครับเนาะพุ่น ยืนสี่มืออยู่เพิ่นครับเสื้อสีเขียวๆนั่นครับ ทีมงานกำลังสอบถามครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาไปสัมภาษณ์ครับว่า แม่ขาวผู้นี้มาแต่ไสมาให้เลขจังไดเนาะครับเนาะสิเป็นสองตัวหรือสามตัวงวดนี้ครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดพ่อแม่เฮ็ดไว้ให้สบายสวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีครับ
อยู่ทั้งพี่ครับ สวัสดีครับน้องเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะบ่าวแอมนะคะ
สวัสดีครับผม
แล้วก็พ่อเทืองนะคะ
ครับ
มาหาน้องเปิ้ลนี่แหละครับงวดนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็ห่างหาย บางครั้งก็ได้มาว่ามันบ่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ มาถามไทยเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม ครับพ่อ
ค่ะ
เป็นจังไดคือจังได้ยินว่าฝันดีแท้งวดนี้
เทืองครับ
ไอ้ฝันว่าไอ้แม่ขาวห่มขาวเพิ่นมาบอกนะคะบ่าวเทือง ไอ้เพิ่นมามามาบอกว่าไอ้ อยากได้โชคได้ลาภบ่หนูว่าอยากได้อยู่ เลาเลย เอ่อ บอกว่าไอ้ คันอยากได้ก็ พ.ศ. เกิดหนูเด้อกับอายุเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ
พศเกิด
ค่ะ แต่เบิ่งยามมื้อเช้าคันเห็นงูมาเรือนแสดงว่าเลขตัวนั้นล่ะเข้านะคะ
เพิ่นว่า
แม่นค่ะ ยามมื้อเช้ามาพอดีค่ะ อั่น พ่อเทือง พอดีหนูเห็นงูมันมาคาบขี้คันคากที่หนูมึงไว้ก่อนหน้านั้นมัน หนูมึงไว้น่ะมันออกสามห้าก่อนก่อนงูสิมาคาบนั่น ไอ้หนูตื่นขึ้นมาน่ะงูมาคาบขี้คันคาก
ในตัวเขียนค่าเนี่ยมันจะมีมีตัวเลขบ่
หนูก็ จ้าหนูเอาแป้งทามันเห็นสามห้า บัดนี้งูก็มาคาบเพิ่นไว้
อ๋อ อืม
หนูก็เลยเห็นงูบัดนี้เด็กน้อยมันว่าเอื้อเปิ้นงูอั่นเข้าเรือนอั่นลูกสาวก็เลยว่าไอ้แม่เปิ้นงูงูว่าหนูก็ย้านงูมีพิษหนูก็เลยบอกว่า หนูก็เลยเอาไม้สอยมันขึ้นไปอั่นคันสิมาให้โชคหนูก็ พากันไปอยู่หม้องเจ้ามาเด้อหนูก็เลยปล่อยไว้ในป่านั่นเพิ่นก็พากันเลื้อยไป แล้วก็ปล่อยไอ้แล้วก็ปล่อยไอ้
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยคางคกสามันสิเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันจะกัดกันถอต้นน้อยก็ต้นใหญ่เจ้ากินเราบ่ลงดอกเลยว่าจั่งซี้ คือเห็นค่ะมันก็โตใหญ่งูมันก็โตส่ำนำโปรตีนหนูนั่นล่ะค่ะไอ้พ่อเทือง
อืม อื
บ่าวแอม
ครับผม
ม
ค่ะ
งูนั่นบ่ได้ตัวใหญ่แต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าก่อนตอนหนูตอนหนูฝันนั่นแม่ขาวเพิ่นบอกว่าถ้าเบิ่งเด้อคันโชคมันสิเข้าในอายุโตเพราะว่าปีหน้ามันสิเป็นปีเกิดโตครบปีมะปีนักกษัตริย์ไอ้เพราะว่ามันเป็นงูปีงูเหล็กพอดีนะคะบ่ไอ้พ่อเทือง
อืม
แล้วว่าถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้าโตสิเห็นงูแล้วว่าแม่นความเลาว่าอีหลีในความฝันนะคะ
ตื่นขึ้นมาเห็นอีหลี
ในความฝันว่าตื่นขึ้นมาเห็นงูอีหลีมาคาบขี้คันคากมัน
อืม
ก่อนหน้านั้นหนูเห็นกินคากหนูทาแป้งไว้แล้วมันออกสามห้าก็อายุหนูพอดีบัดนี้
อืม
อายุสามสิบห้า
แม่นค่ะอายุหนูสามสิบห้าหนูเกิดพุทธ พ.ศ. สองห้าสามสอง
สองห้าสามสองอายุสามสิบห้า
ค่ะเกิดวันที่สี่พฤศจิกาสองห้าสามสอง
อืม
สองห้า
ค่ะ
อันแม่ขาวแม่ขาวเพิ่นบอกบ่ครับบัดนี้
ฝัน
ค่ะ แม่ขาวเพิ่นบอกว่า ไอ้ ไอ้ คัน คันสิออกก็สิออกอายุกับ พ.ศ. เกิดเพิ่นว่าค่ะบ่แอม
โอ้พศเกิดครับครับครับ
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะ
อื ม
ค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นบอกแค่นั้นค่ะ
ครับ
คัน คัน คันสิมีโชคอีหลี คัน คันเพิ่นสิมาให้โชค คัน คันบ่เชื่อแม่เถอะเบิ่งเด้อ คันแม่บ่ คันบ่ บ่เชื่อแม่มื้ออื่นสิมีงูเข้ามาในเรือนเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
ค่ะก็พอดีก็มีงูมาคาบขี้คันคากที่หนูมึงไว้บัดนี้
อืม อื
เห็นอยู่ในอันนั้นก็ตรงกันกับอายุ
ม
แม่นค่ะ
อยู่ในขินค่ะ
แม่น ก่อนหน้านั้นหนูทาเพิ่นไว้นะ
อืม
ครับผม
โอ้จำได้ปะนั่นบอกว่าขินขากตัวนี้
จำได้เด้อค่ะ เพราะว่าหนูก็ซ่อนเพิ่นไว้อยู่ในอันนั้น งูก็ยังไปเห็นคาบเพิ่นไว้อยู่บัดนี้
อืมงูหยังล่ะครับ
จักงูอิหยังดอกค่ะบ่แอมมันเป็นต้นหัวแดงๆอะนะค่ะจ้าป้อมัน
โอ้
งูคอกะบาบ่
ก็สิแม่นประมาณนั้นเด้อผัวหนูก็ว่าจั่งซั้นคือกันน่ะค่ะ
อาจจะเป็น
คันคอแดงแดงเนาะ
ข้อกระบาล
แม่นคอแดงแดง
เขาตัวบ่ใหญ่เนาะ
ค่ะ มันก็ตัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็คาบเห็นคาบจั่งใดมันกินบ่ได้ดอก
อื
<chuckles>
ม
เพราะว่าเห็นคาบมันตัวใหญ่กว่างู
ครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะพ่อเทืองเนาะ
ไม่โชคแต่เพิ่นก็บอกอยู่แล้วในความฝันมันก็บอกว่า
ค่ะ
โชคก็คืออยู่ในอายุของน้องเปิ้ลเนาะครับผมเนาะ
ค่ะ
กับพ.ศ.
อายุก็พศเกิด
ค่ะ เพิ่นว่า
ถ้าบ่เชื่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิเห็นงูมากอะตื่นขึ้นมาก็เห็นงูอีหลี
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่น
ห่วย
ครับ
หนูเปิด เกิดปีงูเล็กจั่งซี้นะค่ะพ่อเทือง
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นว่าครบปีนักกษัตริย์หนูพอดีมันสิมาให้โชคไอ้ช่วงท้ายปีนี้ทิ้งท้ายเลาว่าจั่งซี้ แม่ขาวนั่นว่า
อื
ครับ
มันสิครบปีนักกษัตริย์เพราะว่าปีหน้ามันก็เป็นปีงูเล็กเป็นปีมะเส็งพอดี
ม อืม
ครบรอบนักกษัตริย์หนูเกิด
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยปล่อยได้ปล่อยได้ได้เคลียร์เพิ่นไปปล่อยในป่าวางนี้
ค่ะ เกี่ยวกับปล่อยป่าก็ คันสิไปไปตามป่าจ้ะเด้อ คันมาให้โชคให้ลาภเพิ่นก็ได้ว่า ก็ปล่อยขี้คันคากไปซะ
อืม
ก็ว่า เพิ่นก็ปล่อยเพิ่น เพิ่นก็ต่างคนต่างไปจั่งซี้
อ๋อ น้องเปิ้นบอกให้งูตัวนั้นให้ปล่อยขินคากนำ
ค่ะ ปล่อยอย่าจองเวรจองกรรมเจ้ากินเลาบ่ลงดอกก็เลยว่า
อ๋อ ก็เลยเพิ่นก็เลยปล่อยเลยต่างคนต่างไป
เออจ้ะ ค่ะ ต่างคนต่างไปเลยว่า
ตัวเลขในขินคากก็เห็นสามห้าก็มาตรงกันกับอายุน้องเปิ้นพอดีสามสิบห้าปี
ค่ะ ค่ะ
พศสองห้าสามสอง
ค่ะ
อืม แต่ว่าในความฝันน่ะแม่ขาวเพิ่นบ่ได้บอกเลขแม่นบ่
ค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกเลขแต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันอยาก คันอยากซื้อซื้ออายุหนูเด้อกับ พ.ศ. เกิดเลาว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันครบปีนักกษัตริย์หนูแล้วเลาว่า
อืม
โชคใหญ่มาเยือนแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ คือมันตกปีนี่เป็นปีที่เจ้าจะมีโชคมีดวง
แม่นค่ะ เพิ่นว่าไม่
ให้ซื้อเอานำอายุเจ้าพศเจ้า
ค่ะ แม่นจ้ะ
อ๋อ
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าก็ถือว่าชัดเจนในบ่าวแอมเพราะว่าฝันเพิ่นบอกอยู่ว่าคันบ่เชื่อเดี๋ยวมื้ออื่นสิเจ้าสิเห็นงูก็เห็นอีหลีเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
อืมก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
บางครั้งความฝันมันก็มันจังซี่ล่ะครับ ก็สิว่าเชื่อบ้างบ่เชื่อบ้างเป็นหยังจะว่าเชื่อบ้างบ่เชื่อบ้างเพราะว่าคันบ่เชื่อก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นว่าตื่นมาเจ้าสิเห็นงูคันเจ้าสิมีดวงดีๆมีโชคดีๆก็ปรากฏว่ามาเห็นดีๆเนาะ
ค่ะ
อ้าวลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะบ่าวแอมเนาะไผมักก็ได้เนาะ
ครับ
อ้าวก็สิมีประมาณนี้บ่แม่นบ่น้องเปิ้น
แม่นจ้ะ
อืมเอาผีแม่บ่ได้มาหาบ่
บ่ค่ะ แม่ก็บ่มีซีรีส์เลย
มีสิดีอื
ค่ะ
เอาเนาะเอาตัวเลขให้น้องเปิ้นเพิ่นยกให้พี่น้องได้เบิ่งได้แคปหน้าจอให้เบิ่งแหน่เอา
ครับมึงมึงตัวเลขครับ ครับผม เอฟ ซี เนาะตัวเลขของน้องเปิ้ลครับน้องเปิ้ลครับอายุสามสิบห้าปีครับอายุสามสิบห้าปีพศเกิดก็คือพศสองห้าสามสองครับสองห้าสามสองครับสามห้าห้าสามกับกลับกันนำจักหน่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องเปิ้ลของเฮาครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสเด้อครับ บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ